สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ยังจะเป็นตอนของ Google AI Studio อยู่ เป็นไงครับ ดูมา 4-5 คลิป เห็นมีหลายคนถูกใจกันมากเลยนะครับ เพราะเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากเรียนรู้ใหม่ๆ AI ตัวไหนใหม่ๆมาแล้วมาติดตามกันที่ช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่ง เราจะเอาสัก ตอนนี้สักอีกสักตอนหนึ่งนะครับของ Google AI Studio แล้วเดี๋ยวเราก็จะสลับ AI ตัวใหม่ๆมา ที่มีอะไรเทคนิคแปลกๆใหม่ๆมานะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับอ้าวเรามาดูกันตอนนี้ เราเข้า Google เสร็จแล้วเราก็ search หาคำว่า Google AI Studio เนาะ ต้องขออภัยบางท่านเนาะที่เคยเข้าบ่อยๆแล้วโอ้เข้าชำนาญแล้วแต่เดี๋ยว สไตล์ผมเนาะเราต้องอธิบายให้คนที่เขายังไม่เคยเข้ามาด้วยได้รับรู้กันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยสมัครก็ต้องสมัครก่อนเนาะตอบคำถามแค่ข้อเดียวนะครับ นะดูคลิปวิดีโอแรกๆของผมได้เลยนะ คลิก sign in to Google แล้วก็เลือกนะครับ เลือก Gmail ของเรานะครับ คลิกถัดไป เสร็จแล้วตอนนี้ทุกคนก็จะมาอยู่หน้าเดียวกันพร้อมกันเหมือนกันหมดตอนนี้นะ เห็นไหมครับนะนิดเดียวนะครับไม่ได้ช้าหรือไม่ได้เร็วมาก เราได้เคยเรียนรู้เรื่อง Stream Real Time ไปแล้วเห็นไหมที่โต้ตอบพูดคุยกับ AI ได้นะไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ แล้วเราก็เรียนรู้เรื่องของ Starter App ไปแล้วเห็นไหมที่เลื่อนเมาส์ไปวางไว้ที่รูปก็ขึ้นคำศัพท์มาตอนที่แล้วนี่เองนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาตัวนี้ Prompt Gallery คลิกที่ Prompt Gallery มีให้เลือกโอ้โหเห็นไหมครับมีสูตรคณิตศาสตร์มีติวเตอร์อะไรเยอะแยะมากมายเลย น่าสนใจแต่วันนี้เราเอาเรื่องเดียวก่อน <laughs> ติดไว้ติดไว้ เราต้องเก็บไว้ก่อนนะของดีๆเดี๋ยวเราค่อยทยอยออกมานะครับ ตัวนี้ครับRecipe Genie นะครับ คือเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็น Recipe ของ Creator ตอนนี้ก็เป็น Genie ที่ว่า Generate ก็คือ Gen สูตรของรูปภาพที่มาจากรูปภาพนะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำได้ไหม ปึ๊บ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง <coughs> ของเขาจะมีคุกกี้มาเราลองดูสิครับเราบอก give me the recipe ก็คือสูตรอาหารนะตัวนี้ recipe นะครับเขาบอกว่า เราก็เขาจะวิเคราะห์นะครับเรา give me to recipe เราบอกรูปนี้ก็ได้เรารันไปโอเค เดี๋ยวดูนะครับสูตรอาหารของเขาจะเป็นผลอันนี้เป็นขนมเนาะคุกกี้ นะครับช็อกโกแลตดูโอ้เห็นไหม ขึ้นสูตรมาเสร็จเลยว่าทำด้วยอะไรใช้เท่าไหร่ นะครับโอ้โห เดี๋ยวดูย่อๆนี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องผมจะเอาเฉพาะตรงนี้ก็ได้เนาะลองดูนะครับ ที่จริงถ้าจะเอาหมดนะครับ จะมีตัวจุด3จุดนี้นะครับ แล้วก็ copy text แล้วเราก็จะไปวางไว้ที่ไหน Google Translate ใช่ไหมGoogle Translate แล้วก็วางไปก็ Ctrl V เห็นไหม ผสมมีส่วนผสมอะไรบ้าง เห็นไหมครับ มีส่วนผสมอะไรบ้างเห็นไหม นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ก็จะมีอย่างอื่นอีกเนาะ มี instruction ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาสัก 2-3 ข้อลองดูนะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราดู Ctrl V ไป เปิดเตาอบที่ 370 โอ้ละเอียดถึงขนาดนั้นเลยนะ ละเอียดถึงขนาดนั้นเลยวางด้วยกระดาษนะ parchment นะครับนี่ดีเนยน้ำตาลให้เข้ากันโอ้ ละเอียดขนาดนั้น โอเคนะทีนี้เราจะลองเอารูปของเราบ้าง คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะ insert asset นะครับ เราก็คลิกเครื่องหมายบวกแล้วก็ upload image เราก็เตรียมไว้ผมเตรียมไว้2อันนี่เป็นพิซซ่า นะเตรียมอาหารฝรั่งไว้ แล้วเราอยากจะพิสูจน์ว่า Google AI Studio จะทำอาหารไทยหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราลองอาหารฝรั่งอีกสักอันหนึ่งคือพิซซ่าเราคลิก Open ไป นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าเหมือนเดิมเนาะ give me the recipe recipe ตัวนี้แปลว่าสูตร ให้สูตรฉันหน่อย สูตรการทำอาหารตัวเนี้ยให้ฉันหน่อย เราก็คลิกที่ run เดี๋ยวเราก็รอสักครู่ตัวนี้นะครับปึ๊บ พิซซ่ารู้แล้วพิซซ่ามี chicken เขาเรียกว่า chicken pesto พิซซ่า โอ้โหเห็นไหมครับบอกสูตรมาเสร็จเรียบร้อย บอกวิธีการทำเรียบร้อยนะ โอ้โหมีชีสนะ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ ว่า เขาบอกว่าไงนะครับปึ๊บคัดลอก เราลองดูเราก็มาแปลเป็นไทยเนาะ รูปแบบต่างๆ มีชีสคุณสามารถใส่ชีสอื่นๆไพรโวโรนเอาไก่ย่างก็ได้ สมุนไพรใบโหระพาสดได้โอ้โหเห็นไหม สุดยอดนะครับ ทีนี้เราได้อาหารฝั่งฝรั่งไปแล้วเนาะเดี๋ยวลองดูอาหารไทยจะทำได้ไหมและอาหารไทยขึ้นชื่อ ยอดนิยมนะอันดับหนึ่ง นะครับเราก็ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกอีกครั้งนะ แล้วก็ไปคลิก Upload Image แล้วเราไปเลือกต้มยำกุ้ง <laughs> บอกเบาๆครับ เดี๋ยว AI ได้ยิน รู้ว่าคือต้มยำกุ้งเนาะ เราก็คลิกที่ Open ดูซิว่าเขาจะรู้ไหมนี่คือต้มยำกุ้ง ของไทยเรานี่แหละนะครับ ก็พิมพ์ พร้อมเหมือนเดิมนะ give me the recipe ช่วยบอกสูตรให้ฉันหน่อย เดี๋ยวลองดูกันว่า อาหารจะทำได้ไหม Run Run ปึ๊บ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 มายัง มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้วนี่ ต้มเดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยอ่านให้เขา run ให้เสร็จก่อน โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากครับ โอ้โห เขาบอกว่า นี่เขาเรียกชื่อต้มยำซุปนะต้มยำกุ้งนะครับเนี่ยต้มยำกุ้ง นะต้มยำนะใส่กุ้งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะว่า เขาบอกว่าไงบ้างสูตรของเขา นะครับปึ๊บ Ctrl V ไปน้ำซุปผักหรือไก่4ถ้วยตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า หั่นพริกขี้หนู 3-4 เม็ดหรือมากกว่านั้นตามชอบนั่นแน่น้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาล โอเค แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ก็คือหลักๆของมันอันนี้คือซุปเป็นหลักเนาะแล้วเพียงแต่ว่าเราจะเอาอะไร ซุป ต้มยำปลาต้มยำหมูต้มยำเนื้อแต่ที่นี้เป็นต้มยำอะไรครับรู้ด้วยนะครับหน้ากุ้ง <laughs> กุ้ง1 ปอนด์ปอกเปลือกและเอาเส้นดำออกนั่นแน่ มีเห็ดฟางนะครับมีผักชีสับมีมะนาวผ่าน โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับ มีทิปด้วยนะ มีทิปเนี่ยเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยเดี๋ยวลองดูนะครับ ละเอียดมากนะครับละเอียดมาก ละเอียดมากต้มยำมังสวิรัติงดกุ้ง คุณสามารถเพิ่มเต้าหู้หรือผักอื่นเช่นบรอกโคลีแครอทหรือข้าวโพดฝักอ่อนได้อันแน่ ต้มยำครีมหรือก็ต้มยำข่า เติมกะทิเข้าไปหน่อย นะปกติเรากินต้มยำกุ้งนะก็จะมีต้มยำต้มข่าไก่ ก็ใส่กะทิเข้าไปหน่อยก็จะกลายเป็นต้มข่าไก่ สุดยอดจริงๆแล้วเขาทิ้งท้ายไว้ให้เราด้วยนะครับว่า enjoy your ต้มยำซุป ก็นะสุข มีความสุขนะกับต้มยำนะครับโอเค เรียบร้อยเป็นไงบ้างครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งของ Google AI Studio ถ้าสมมติถ้าเราจะทำต่อไปหรือไม่เอาอะไรก็จะมีครับตัว ที่เรียกว่า delete ออกไปเนาะเขาก็จะได้ไม่อ่านค่าถ้าเราไม่ delete ออกไปเขาจะอ่านค่าไอ้รูปที่เราใส่อยู่นะครับ โอเคเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ นะช่องครูวัยเก๋าก็จะพยายามหาสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับโอเคครับถ้าถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ